โอเคครับ one two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
14 ตุลาคม 2568 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
ครับเซ็ตติดลบ 27.01 อยู่ที่ 1286.98 ครับวนเวียนอยู่แถว 1,300 เนาะ ไปไหนมาไหนครับตลาดปิดวันที่ 13 ตุลาคมนะครับเนื่องจาก วันพ่อในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับเขาเรียกว่าวันนวมินทรมหาราชนะครับ เทขายเดลต้าครับสะเทือนหนักไทย AOT กดดันเพิ่มปัจจัยจากปัจจัยเฉพาะตัวนะครับก็คือ ของการบินไทยกับของ การบินไทยนะครับมีข่าวสตอรี่ลบนะครับมูลค่าการซื้อขาย 37,000 ล้านบาทครับ InfoGuest ให้แนวรับแนวต้านของเซ็ตไว้ที่ 1280 ครับ แนว รับนะครับในแนวต้านจะเป็น 1,300 ครับบทวิเคราะห์จาก InfoGuest ครับ ตัวที่ 1 Loxley
ล็อกซเล่ย์ ราคา 1.65 บาท บวก 7 สตางค์ค่ะ
ครับ Loxley ลงมาต่ำสุดนะตรงนี้นะครับ1.49 บาทแล้วก็ดันตัวกลับมานะครับมองว่าลุ้น rebound นะครับขึ้นแท่งแล้วรอถอดไส้แล้วก็รอจังหวะพักครับ แนวรับเข้าไปดูใกล้ๆตอนนี้1.55 บาทครับแนวรับ ต้านจะเป็นถ้าเบรก1.67 บาทได้นะครับลุ้นไปที่1.74 บาท เลยครับตีเป็น75นะครับก็หุ้นราคาบาทหนึ่งก็จะบวกไม่เกิน 10.10 ประมาณนี้ครับ time frame 15 นาทีปิดสวยครับสำหรับ Loxley ครับ
ล็อกซเล่ย์เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการพาณิชย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
สาย EMA ครับ EFIN ขึ้นแท่งกราฟสวยนะครับลุ้นกลับไปอีกรอบแต่ว่าต้องรอจังหวะพักนะครับเพราะว่าดันตัวมาเยอะเปิดที่1.58 บาทครับขึ้นไปสูงสุดที่1.65 บาทแล้วก็ปิดโดดที่ตรงนี้นะครับเบรกไปทุก EMA แล้วครับ RSI 64.52 ครับ NVDR 14 ล้านครับ volume ซื้อเข้า 900,000 ขายออก 800,000 ATC 100,000 ครับ
แนวรับ 1.58 บาท แนวต้าน 1.72 บาท ถ้าทะลุได้จะเป็น 1.79 บาท ค่ะ
ดูกราฟ Time Frame Day แล้วมองว่าเสี่ยงพักตัวนะครับมารอดูเส้นแดงดีกว่าเส้นแดงจะอยู่แถวแถว1.38 บาทถึง1.40 บาทนะครับ สำหรับ Loxley ครับ ตัวต่อไป ตัวที่ 2 ครับ CHG
CHG ราคา 1.62 บาท บวก 2 สตางค์
มองว่าสวยครับช่วงนี้มีข่าวเกี่ยวกับไวรัสด้วยเนาะ ครับ แนวรับจะเป็นแถว1บาท 56 นะครับ มี banker เก็บตอนวันที่ 7 ตุลาแถวแถว1บาท55 ถึง1บาท56นะครับสำหรับ banker เก็บแนวรับก็จะอยู่ที่ตรงนี้แหละ ต้านก็จะเป็น 1 ต้านแรกเป็น1บาท65ครับ ต้านถัดไปที่เป็นจุด rebound นะครับ ตรงนี้จะเป็น1บาท76 สตางค์ Time Frame 15 นาทีปิด sideway ครับ
CHG เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับการแพทย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
อ้าว CHG ป่ะจุฬาลักษณ์นะครับโรงพยาบาล ภาพรวม sideway นะครับ แต่ว่าจุดที่น่าสนใจก็มีนะครับ เปิดที่1บาท62ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่1บาท65 แล้วก็ลงมาปิดที่เดิมนะครับ ตรงนี้ครับจุดที่น่าสนใจก็คือเขาจ่อ break EMA 89 ครับ1บาท67 สตางค์ EMA 200 จะเป็น1บาท90ครับ RSI 49.52 ครับ จุดที่น่าสนใจคือตรงนี้ครับ NVDR ครับ 499 ล้าน volume ซื้อเข้า 8 ล้าน ขายออก 5 ล้าน ATC 700,000 ครับ
แนวรับ 1 บาท 60 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 64 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 67 สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปครับ Beauty
บิวตี้ ราคา 52 สตางค์ บวก 3 สตางค์ค่ะ
ช่วงนี้ค่อนข้างซิ่งนะ Beauty แนวรับ 48 สตางค์นะครับ แนวรับ 48 สตางค์ จุดต่ำสุดจะเป็น 46 สตางค์ ถ้าหลุด 46 จบข่าวนะ แต่ว่ามองว่าลุ้นไปเบรกตรงนี้ครับ55 สตางค์ครับ ถ้าเบรก55 สตางค์ได้ก็น่าสนใจครับ ไปลุ้นต้านถัดไปที่ 58 สตางค์ Time Frame 15 นาทีมี banker เข้านะครับ banker เข้า 3 เวลานะครับ 10โมง45แล้วก็ 10บ่าย2 45 สุดท้ายจะเป็นบ่าย3 45 สตางค์ครับ ปิดโดดครับสำหรับ Beauty ครับ
บิวตี้ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการพาณิชย์ ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผลค่ะ
สาย EMA ครับ EFIN ส่งกราฟดูลุ้น ก็คือพักตัวเสร็จแล้วลุ้นกลับนะครับ เปิดที่ 49 สตางค์ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ปิดโดดที่ 52 สตางค์เบรกไปทุก EMA แล้วครับ RSI 49.11 NVDR 53 ล้าน volume ซื้อเข้า 17 ล้าน ขายออก 14 ล้าน ATC 3 ล้านครับ
แนวรับ 52 สตางค์ แนวต้าน 49 สตางค์ ถ้าทะลุได้ อ้อ ขออภัยค่ะ แนวรับ 49 สตางค์ แนวต้าน 55 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 58 สตางค์ค่ะ
ครับมีข่าวด้วยนะครับสำหรับ Beauty ครับ Beauty มีข่าวจากหุ้นสมาร์ทครับบอกว่าผู้ถือหุ้นปลุกหุ้น Beauty ไล่เก็บ 11.72 ล้านหุ้นรวม 5.5 ล้านบาทนะครับตรงนี้ก็คือชื่อว่าคุณธัญญาพรนะครับ อันนี้ข่าวจากหุ้นสมาร์ทครับเดี๋ยวลงในกลุ่มไลน์นะครับสำหรับข่าวของ Beauty ครับ ตัวสุดท้ายครับหุ้น warrant ใช่ไหมครับติดสแกน1ตัวครับพราว Warrant 3ครับ
พราววอแลน 3 ราคา 18 สตางค์บวก 1 สตางค์ค่ะ
ใช่ไหมก็อ่านว่าพราวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับแนวรับจะเป็น15สตางค์ครับมี banker เก็บตรง2ตุลาคมในช่วง16สตางค์ ครับตรงจังหวะ16สตางค์นะครับสำหรับพราว Warrant 3ต้านจะเป็น ถ้าเบรก19ได้นะ จะมีต้านใหญ่อยู่ที่24สตางค์23สตางค์แต่มองว่า ต้องเบรกต้าน21สตางค์ให้ได้ก่อนนะครับสำหรับพราว Warrant 3ครับ time frame 15นาทีเป็น sideway ครับ
พราววอแลน 3 เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี หมดอายุวันที่ 13 พฤษภาคม ปี 2028 ค่ะ
พอไปกดพลาว หุ้นพลาวหุ้นสามัญยังไม่กลับนะครับ แต่ว่าหุ้น warrant มีสัญญาณลุ้นกลับกราฟสวยด้วยครับ เปิดที่16สตางค์ครับขึ้นไปสูงสุดที่18สตางค์ปิดโดดครับ ตอนนี้ก็ break EMA 89แล้วครับ14สตางค์ ครับ RSI 52.73 volume ซื้อเข้าเอา NVDR 70,000ครับ volume ซื้อเข้า 1.8 ล้านขายออก2ล้าน ATC 50,000ครับ
แนวรับ 16 สตางค์ แนวต้าน 20 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 22 สตางค์ค่ะ
ก็คือ น่าจะรอจังหวะสะสมนะครับตอนนี้สะสมไปก่อนนะครับสะสมไปก่อนแต่เชื่อมั่นว่าไม่น่าหลุด14สตางค์ครับสำหรับพลาว Warrant 3ครับหมดหุ้นหมดข่าวเนาะใช่ไหมครับโอเคครับหุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีวันที่14ครับวันอังคารสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ